สวัสดีครับ วันนี้ ทางช่อง TONG แกะสลักนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ งานแกะพระสมเด็จสามชั้นนะครับ จากไม้จันหอมนะครับ จากไม้จันหอมนะครับ หอมมากนะครับผม แล้วก็ลวดลายค่อนข้างสวยนะครับ ผมเนื้อไม้ละเอียดนะครับ ผมแกะออกมาได้สวยนะครับผม มาดูโดยรวมกันก่อนนะครับเนี่ยนะครับ ความสูงนะครับของพระสมเด็จพิมพ์มาตรฐานก็จะอยู่ที่สูง สามจุดห้า ซม กว้าง สองจุดสี่ ซม นะครับผม คือขนาดห้อยคอกำลังสวยนะครับ ความหนานะครับ เฉพาะ ตัวงานก็อยู่ประมาณสัก ห้าถึงหก มิลนะครับ อัดกรอบเลี่ยมกรอบกำลังสวยพอดีนะครับผม ถ้า ท่านใดนะครับ หรือวัดไหนนะครับ สนใจสั่งแกะนะครับผมก็สามารถ มีไม้อยู่นะครับ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก ได้เลยนะครับ หรือเพิ่มเพื่อนในไลน์สอบถามพูดคุยเกี่ยวกับงานแกะสลักได้นะครับผม หรือ มี เพจ Facebook นะครับ ก็พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธาก็จะพบนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สอบถามพูดคุยกันมาได้เลยนะครับผม รับแกะนะครับจำนวนเยอะๆจะมีราคาพิเศษให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ถ้าท่านใดจะให้ยิงยันยิงเลเซอร์นะครับผม run code run number ก็ยิงให้ฟรีนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม